รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Sematkan Malaysia ปักหมุดมาเลเซียครับ
ฟังพูดอ่านเขียนมาเรียนภาษามาเลเซียกันค่ะ
ครับคุณส้มครับวันนี้เรามาพูดถึงสถานการณ์การบอกทางกันดีไหมครับ
โอ้โห ดีเลยค่ะอาจารย์แสดงว่าวันนี้เนี่ยต้องมีสถานที่ตัวอย่างอะอะที่ไหนคะอาจารย์
อ่ะวันนี้เราจะมีสถานที่ตัวอย่างที่จะเอามาประกอบบทสนทนาก็คือซอยดาโตะสุไลมานครับ
หุยถ้าสมมุติว่าส้มจะบอกว่าเลี้ยวซ้าย หรือว่าแบบตรงไปอย่างเงี้ยค่ะ เราจะพูดยังไงดีคะอาจารย์
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบครับจะได้ใช้แน่นอนนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปอย่างไรเพียงแต่เราไปดูคำศัพท์ที่จะเรียนรู้กันในวันนี้ก่อนดีกว่าครับกับช่วง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
Mengenal Perkataan
รู้จักคำศัพท์ เอาละค่ะ วันนี้นะคะคำศัพท์น่าสนใจเยอะมากเลยค่ะ อาจารย์ไม่รอช้าเริ่มกันเลยค่ะ
มาดูคำศัพท์แรกกันเลยนะครับคุณส้มนะครับคุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะครับพูดตามผมได้เลยนะครับคำแรกคือคำว่า
ค่ะ
lorong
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 ครับ lorong นะครับ lorong จะแปลว่าซอยตรอกหรือว่าทางเล็กๆนะครับคำต่อไปนะครับ tumpang tanya
Tumpang tanya
Tumpang tanya
Tumpang tanya
อ่า tumpang tanya นะครับแปลว่าขอถามหน่อยนะครับประโยคนี้ไว้สำหรับการที่เราจะไปสอบถามนะครับไม่ว่าจะสอบถามเส้นทางสอบถามเวลาสอบถามต่างๆนะครับเอ๊ะขอถามหน่อยนะครับ
อ่า
tumpang tanya นะครับคำนี้คำต่อไปนะครับ
ค่ะ
restoran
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 อย่า restoran นะครับ restoran นี้แปลว่าร้านอาหารนะครับซึ่งเป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษก็คือ restaurant นั่นเองครับ
อืม
คำต่อไปนะครับ banyak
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 อ่า banyak นะครับก็คือตัวนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงเพราะว่าตัว ny เนี่ยนะครับมันจะออกเสียงเป็นยอผู้หญิงหรือว่า
อ่า
ยอยักษ์เสียงนาสิกเนาะเสียงกั้นลมนิดๆ
ค่ะ
banyak แล้วก็ตัว k เนี่ยไม่ออกเสียงฉะนั้นมันจะทำให้เป็นเสียงสระอะสั้นๆ banyak นะครับอันนี้แปลว่าเยอะๆนะครับเยอะมากโอเค banyak นะครับคำต่อไปนะครับ
อืม
terus Terus
Terus
Ya, terus นะครับ terus แปลว่าตรงหรือตรงไปครับ
อืม ค่ะ
คำต่อไปนะครับ kanan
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 อ่า kanan นะครับ พูดคำนี้กำมือไว้ด้วยนะครับ kanan แปลว่าขวาครับ
Kanan แปลว่าขวา
Kanan อ่า kanan ก็ขวามือทั้งขวาได้หมดเลยนะครับคำต่อไปครับ
ค่ะ
kiri
Kiri
อ่า kiri อันนี้ก็แปลว่าซ้ายครับ
อืม
โอเคนะครับคำต่อไปนะครับ belok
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 belok ครับ belok แปลว่าเลี้ยวครับ
อืม
ต่อไปเลยนะครับ ไปพบกับช่วง Dengar dan Amati
ฟังและสังเกต เอาละค่ะ รู้จักคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกพูดเป็นประโยคยาวๆกันบ้างดีกว่า ไม่ยากอีกเช่นเคยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับการบอกทางถามทาง
อืมค่ะ
อย่างกับคำศัพท์ที่เราได้ยกไปตอนต้นนะครับงั้นไปดูประโยคแรกกันเลยครับคุณผู้ชม
ดีเลยค่ะ อ่า ถ้าสมมุติว่าส้มจะพูดว่า ขอโทษค่ะ คุณผู้หญิง ขอถามหน่อยนะคะ ร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนคะ มีทั้งหมด สาม คำถามค่ะอาจารย์ขาเอาแบบช้าๆเลยนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ เหมือนจะยาวครับ แต่ว่าฝึกฝนตามกันไปนะครับ ประโยคที่หนึ่งขอโทษครับ คุณผู้หญิงนะครับกรณีนี้สมมุติเราจะถามผู้หญิงเนาะอ่าโอเคในภาษามลายูหรือภาษามาเลเซียใช้ว่า
อืม
Maaf puan, tumpang tanya, di mana restoran yang terdekat? อีกครั้งนะครับ ทีนี้คุณส้มพูดตามผมได้เลยครับ
ค่ะ
Maaf
Maaf
puan,
Puan
tumpang tanya,
Tumpang tanya
di mana
Di mana
restoran
restoran
yang
yang
terdekat?
terdekat?
Ya นะครับคำถามก็คือ Maaf puan, tumpang tanya, di mana restoran yang terdekat?
อืม
นะครับ Maaf นะครับใช้บ่อยมากเลยนะครับ ถ้าเราจะไปขอนะครับไปรบกวนใครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะแปลว่าขอโทษนะนะฮะเราต้องการรบกวนใครเราจะเข้าไปสอบถาม หรือเราทำอะไรผิดพลาดก็ได้นะครับ Maaf คำนี้นะครับแปลว่าขอโทษ ทีนี้เราพูดกับใครครับ กรณีนี้คุณส้มยกตัวอย่างเป็นขอโทษครับคุณผู้หญิง ฉะนั้นในภาษามลายูนะครับเวลาเราจะเรียกคุณผู้หญิงที่เราคุณเราคุยด้วยที่เป็นผู้หญิงนะเราจะให้เกียรติด้วยกับคำว่า puan นะครับอันนี้คือ puan ฉะนั้น maaf puan ขอโทษครับคุณผู้หญิง Tumpang tanya นะ tumpang tanya แปลว่าขอถามหน่อยนะครับ ขอถามหน่อยนะคะ เป็นประโยคเริ่มต้นของการตั้งคำถาม ฉะนั้นคำถามก็คือ di mana restoran yang terdekat? Di mana แปลว่าที่ไหน ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ถามถึงสถานที่นะครับ di mana และตามด้วยสถานที่ กรณีนี้คือ restoran นะครับ ซึ่งแปลว่าร้านอาหาร แล้วเราขยายด้วยกับคำว่า yang terdekat yang ก็แปลว่าที่ซึ่งอันที่ก็แปลว่าอะไร แปลว่าร้านที่เป็นยังไงครับ Terdekat แปลว่าใกล้ที่สุดอ่าฉะนั้นร้านที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนครับคุณส้ม
อืม เอาเป็นประโยคคำตอบบ้างดีกว่าค่ะ เป็นภาษาไทยก่อนนะคะอาจารย์
ครับผม
มีร้านอาหารจำนวนมากอยู่ในซอยดาโต๊ะสุไลมานค่ะอ่าเราตอบเป็นยังไงดีคะเอาเป็นภาษามาลายูค่ะ
อ่าโอเคครับ ครับไม่ยาก โอเคครับไม่ยากเลยครับภาษามลายูจะพูดว่า ada banyak restoran di dalam lorong Datuk Sulaiman โอเคนะครับคุณส้มพูดตามผมนะครับคุณผู้ชมด้วยนะครับพูดตามผมนะครับ
ค่ะ
Ada
Ada
banyak
banyak
restoran
restoran
di
di
dalam
dalam
lorong
Lorong
Datuk
Datuk
Sulaiman โอเคนะครับ
Sulaiman
Ada banyak restoran di dalam lorong Datuk Sulaiman
อืม
Ada นะครับแปลว่ามีครับเรามีอะไรก็เราใช้คำนี้นะครับนะฮะมีรถมีบ้านนะฮะ
ค่ะ
ada แปลว่ามีมีอะไรมี banyak banyak เมื่อกี้เราแปลไปแล้วเนาะแปลว่ามากมีมากเลยนะครับมีเป็นจำนวนมากเลยของอะไร
อ่า
restoran
อืม
Ada banyak restoran มีร้านอาหารจำนวนมากเลย di dalam นะครับ dalam แปลว่าในฉะนั้น di dalam ก็แปลว่าข้างในครับในไหนครับ lorong ซึ่งเราเรียนแล้วนะครับ lorong แปลว่าซอยฉะนั้นซอยซอยนี้ก็จะมีชื่อเนาะอ่าชื่อดาโตสุไลมานนะครับฉะนั้น
อืม
lorong ดาโตสุไลมานก็แปลว่าในซอยนี้มีร้านอาหารอยู่เยอะเลยครับคุณส้ม
ค่ะ ถามต่ออีกแล้วค่ะ แล้วซอยนั้นอยู่ตรงไหนคะอาจารย์ อันนี้สั้นๆค่ะ
โอ้สั้นๆ แล้วก็ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชม ซอยนั้นอยู่ตรงไหนอ่าเริ่มหลงเลยใช่ไหมครับอ่านะครับภาษามลายูก็จะใช้ว่า
อืม <laughs> หลงค่ะ หลงแล้ว
di mana lorong itu
อ่า
อ่าคุณส้มพูดตามครับ
ค่ะ
di mana
Di mana
lorong
lorong
itu
itu
di mana lorong itu นะครับ
อืม
di อ่า di mana นะครับแปลว่าที่ไหนตรงไหนนะครับเป็นคำถามนะครับซึ่งในภาษามลายูเนี่ยเขาจะใช้คำถามอยู่ต้นประโยคนะครับแต่ถ้าจะใช้ท้ายประโยคก็ได้นะครับไอ้ตรง
ค่ะ
di mana เนี่ยนะครับแต่กรณีนี้เรายกตัวอย่างเป็น di mana อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนของอะไรล่ะครับ lorong itu lorong ก็แปลว่าซอยทีนี้เราก็ไม่พูดชื่อซอยซ้ำเนาะอ่าเราก็จะใช้คำว่า itu นะครับเป็นตัวแทนนะครับเป็นคำสรรพนามแทนชื่อซอยเมื่อครู่ lorong itu ซอยนั้นนะ di mana lorong itu ซอยนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวอาสาบอกทางให้ต่อค่ะ แต่ว่าขอเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เดินตรงไปที่แยกนั้นและเลี้ยวขวา ซอยนั้นอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ พูดยังไงดีคะอาจารย์
โอเคเยี่ยมเลยครับภาษาไทยที่บอกมานี้ไปถูกแน่นอนครับเดินไปตามที่คุณส้มบอกนี่ถูกแน่นอนครับ แต่พอเป็นภาษามลายูพูดยังไงครับอ่าต้องพูดอย่างนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
Tuan berjalan terus ke simpang itu dan belok kanan. Lorong itu berada di sebelah kiri. ยาวนิดนึงเนาะอ่าไม่เป็นไรคุณส้มพูดตามผมครับ
ค่ะ ค่ะ
Tuan
Tuan
berjalan
berjalan
อ่า terus
terus
ke simpang
ke simpang
itu
itu.
Dan
Dan
belok
belok
kanan.
kanan.
Lorong
Lorong
itu
itu
berada
berada
di
di
sebelah
sebelah
kiri.
kiri.
Ah, tuan berjalan terus ke simpang itu dan belok kanan. Lorong itu berada di sebelah kiri
อืม
นะครับอ่ะตวนเนี่ยเป็นอีกคำนะครับคำใหม่เลยตวนแปลว่าคุณนะครับคล้ายๆกับปวนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เนี่ยปวนใช้แทนคุณผู้หญิงเวลาเราคุยกันแต่ตวนเนี่ยใช้คุยกับผู้ชายนะครับมันก็จะมาคู่กันตวนตวนปวนปวนเนี่ยนะอ่าถ้าเราคุยกับผู้ชายใช้ตวน
ค่ะ ค่ะ
ตวนนะครับคุณนะครับ berjalan อันนี้แปลว่าเดินนะครับ terus ตรงไปอันนี้เราเจอแล้วคำศัพท์นะครับ tuan jalan terus คุณผู้ชายเดินตรงไปนะครับ ke ไปยังไหนนะ ke เป็นเขาเรียกบุพบทเนาะชี้เฉพาะไปยังจุดนะครับ simpang แปลว่าทางแยกครับ ke simpang itu ไปทางแยกนั้น dan belok อ่าเมื่อกี้เราเรียนแล้ว belok แปลว่าเลี้ยวเนาะอ่านะครับ dan belok แล้วก็เลี้ยว kanan เลี้ยวขวาที่ผมบอกเมื่อกี้ให้จำมือไว้ให้แม่นเลยนะ belok kanan เลี้ยวขวานะครับ lorong itu ซอยนั้นเนี่ย berada di อยู่หรือมีนะครับซึ่งมันใช้ได้หลายคำนะแต่ในกรณีตัวอย่างนี้เราใช้ berada di ก่อนนะครับแปลว่ามีหรือแปลว่าอยู่ตรงไหนครับ di sebelah kiri di sebelah kiri kiri แปลว่าซ้ายเราเรียนแล้วแต่ sebelah เนี่ยมันจะแปลว่าข้างเช่นข้างซ้ายข้างขวาหรือฝั่งเช่นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับกรณีนี้เราใช้คำว่า sebelah kiri ก็คือฝั่งซ้ายครับ
อืม อา ส้มก็ต้องเป็นคนที่น่ารักค่ะ แล้วก็ต้องตอบว่า
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะคุณผู้หญิงตอบว่ายังไงดีคะ
โอเค ครับประโยคนี้ก็ไม่ยากครับสั้นๆครับอ่ะจะตอบว่า
ค่ะ
terima kasih banyak puan อ่านะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะคุณส้มพูดตาม terima
Terima
kasih
kasih
banyak
banyak
puan
Puan.
อ่า terima kasih banyak puan นะครับประโยคนี้จำไว้เลย terima kasih นะครับ terima kasih แปลว่าขอบคุณอันนี้พูดให้ชินปากไว้เลย
ค่ะ
terima kasih terima kasih นะครับอ่าอันนี้แปลว่าขอบคุณทีนี้เราขอบคุณใครครับก็ขอบคุณ puan นะ puan แปลว่าคุณผู้หญิงแต่ทีนี้มันมีคำว่า banyak อยู่ที่แปลว่ามากฉะนั้น terima kasih banyak puan ขอบคุณมากๆครับคุณผู้หญิง
อืม อา ค่ะ ถ้าสมมุติว่าตอบเป็นภาษาไทยอีกแล้วค่ะว่า เช่นกันค่ะ ก็คือเหมือนเราพูดว่าด้วยความยินดีประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ อ่า
พูดยังไงดีคะอาจารย์
ครับ อ่ะถ้าเราจะตอบด้วยความยินดีซึ่งมันเป็นมารยาทอยู่แล้วเนาะใครบอกใครขอบคุณเรามาเนี่ย
อืม ๆ
พอเขาขอบคุณเรามา terima kasih เราจะต้องตอบกลับด้วยกับคำว่า
ใช่ ค่ะ
sama-sama
อา
sama-sama อ่ะคุณส้มพูดตาม
ค่ะ
sama-sama
Sama-sama
เอออันนี้พูดให้ให้คล่องเลยนะครับพูดง่ายครับ sama-sama มันแปลว่าเช่นกันเช่นเดียวกันหรือมันก็คือด้วยความยินดีนั่นเองนะครับมันมาจากภาษาสันสกฤตก็คือเสมอกันนะ
อืม ค่ะ อา
same same sama-sama ครับ
ค่ะ ฟังคำศัพท์แล้วก็ประโยคกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองพูดคุยกันบ้างดีกว่าค่ะ อาจารย์คะดูเหมือนเยอะแต่ความจริงแล้วถ้าเกิดพูดตามเนี่ยนะคะ
ครับผม
บอกเลยว่าง่ายๆเนาะอาจารย์
ถูกต้องครับ
งั้นเราเริ่มกันเลยค่ะ
ได้ครับ งั้นเรามาดูเลยนะครับ ประโยคที่หนึ่งครับ Maaf puan, tumpang tanya, di mana restoran yang terdekat? Di mana lorong itu? Terima kasih banyak, Puan.
วันนี้อาจารย์จะพาส้มและคุณผู้ชมไปที่ไหนคะ ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะอาจารย์
เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งของมาเลเซียนะครับ ก็คือมัสยิดสุลต่านอาบูบากาครับ
อืม เอาเป็นว่าไม่รอช้าอีกแล้วอาจารย์นะ เดี๋ยวเราไปกันเลยกับช่วงนี้ค่ะอาจารย์
Melancong.
ท่องเที่ยว
ขอแนะนำให้รู้จักมัสยิดสุลต่านอาบูบากา อาคารมัสยิดประจำรัฐที่มีสถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียนของอังกฤษ ผสมกับอาคารแบบอิสลาม โดยที่ตั้งของอาคารนี้จะสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำที่กั้นระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์ได้ด้วยค่ะ บริเวณภายในยังมีโถงสวดมนต์ที่สามารถรองรับผู้มาสักการะได้ถึง สองพัน คน ทุกคนสามารถไปเที่ยวเยี่ยมชมที่นี่ได้นะคะ แต่ต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่ใส่กางเกงขาสั้น หรือแขนกุด ถ้าสวมใส่กระโปรง ต้องเป็นกระโปรงคลุมเข่าเท่านั้น
โอ้โห อาจารย์ขาสวยแล้วก็น่าไปมีอะไรให้ดูแบบเยอะเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โรเซฟมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ ก็อย่างที่เราได้ชมไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามในประเทศมาเลเซีย และก็ประโยคต่างๆ ที่เราได้ฝึกฝนและนำไปใช้ได้จริง ฉะนั้นอย่าลืมติดตามรายการของเราต่อเนื่องไปนะครับ ตอนหน้าก็ยังจะมีประโยคเด็ดๆ ประโยคที่จะใช้จริงในการสนทนาในชีวิตประจำวัน พร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามในประเทศมาเลเซียกันครับคุณผู้ชม
วันนี้ก็สนุกสนานค่ะอาจารย์ค่ะ แต่หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ได้ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ